สวัสดีครับ ถึงที่ ว่าการอำเภอภูเรือนะครับ สถานที่รับบิบ The Fog Trail ภูเรือป้ายสปอนเซอร์นะครับ ผู้สนับสนุน นี่เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจอนี่เลย map route แผนที่ ทุกระยะ สิบ กม ยี่สิบ กม สี่สิบ กม ห้าสิบ กม
เอเนจีกัม
Energy บาบาบา นี่ทางนี้ชมใหญ่เลย เอาชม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 แล้วอย่าลืมอุดหนุนด้วยนะ ผู้จัดการครับ ขอแบงค์พันหนึ่งแบงค์ครับ เดี๋ยวกด เอ ที เอ็ม ก่อนนะครับ แบงค์เดียวพอ แบงค์โน้ต
นี่เป็นช็อกโกแลต อันนี้เป็นวานิลา
เอาช็อก วานิลา
วานิลาช็อกโกแลต ตัวนี้เป็นช็อกโกแลต อันนี้เป็นช็อกโกแลต peanut ครับ
ช็อกโกแลต peanut
ใช่ มีสามรสชาติ
ยังไงดี อ้าวขอวานิลาดีกว่าหนึ่งแท่งพอครับ แคลเท่ากันไหม
สองร้อยเก้าสิบแคลครับพี่
ครับหนึ่งแท่งพอครับ
สองร้อยแคล ตัวนี้มีพวกอิเล็กโทรไลต์ครบเลยนะพี่ มีอิเล็กโทรไลต์มีตัวโปรตีนที่มาโปรตีนเขาเยอะ
อืม
ยี่สิบ กรัม
อ๋อครับสุด
กินก็กินทีละคำได้เลยครับพี่อยู่
ทีละคำคำหนึ่งอยู่เลย
กินเรื่อยๆใช่ครับ
กินไปเรื่อยๆครับ แท่งเดียวพอตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ครับเท่าไหร่นะ
สองร้อยครับ
สองร้อยนี่ จบงาน ถ้าลืมก็นี่เลยฉุกเฉินไว้ก่อน แต่ดีๆต้องพันกว่าเนาะ
นี่สายชาร์จนะครับ
โอเคครับสายชาร์จ เตาชาร์จไม่มีเนาะมีแต่สายเนาะ
ครับ
<laughs> ถ้าเตามาก็จบเลยใช่ไหมสองร้อย ครับผมครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสอบถามแล้วครับรับได้เลยครับรับบิบนะครับเพราะว่า นี่ใกล้จะถึงสิบเอ็ดนาฬิกาแล้วครับ ที่จุดลงทะเบียน ครับ เออรายรายแรกเลยใช่ไหมเนี่ย ราย เรียบร้อย ครับ ไปรับเสื้อที่ห้าสิบกม
อันนี้ห้าสิบค่ะ
ครับ เอ้า
อายุ
ห้าสิบ
อายุเท่าไหร่คะขอขอใบด้วยค่ะ
<laughs>
อ่า
ครับ
ห้าศูนย์ห้าสอง เดี๋ยวให้เช็ครายชื่อตัวเองก่อนนะคะว่าถูกหรือเปล่า
อ๋อ อ่าถูกต้องครับต้องเช็คที่เครื่องไหมครับหรือยังไง
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะเช็คคนนี้แหละค่ะ แต่แล้วก็ไปรับเสื้อฝั่งนู้นนะคะ
ครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับ รับเสื้อที่ห้าสิบ ห้าสิบครับ
ไซส์ เอ็ม
ไซส์ เอ็ม รู้สึกว่าจะเป็นรายแรกเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับ เฮ้ยฝากนี่ด้วยครับ อ่า ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับ กับบรรยากาศการรับบิบครับ บิบ กระเป๋าคาดเอว บาร์ ไฟคาดหัว ครับ